สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พ้อกันได้แล้วจ้ากับคนมักกับยายสายเนาะกับยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะวันนี้เราก็กลับมาพบพ้อกันอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องจ๋าเนาะกับแนวทางตัวเลขค่ะวันนี้อาสายก็นำเสนอเนาะแนวทางลาวพัฒนาค่ะ สูตรเม็ดเดียวงวดวันที่ 24 ค่ะพี่น้องจ๋าเดือน 11 ปี 2566 เนาะก่อนอื่นค่ะแอดมินก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC สวัสดีทั้ง FC ใหม่ค่ะ แล้วก็สวัสดี FC เก่านำเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดนำเนาะค่ะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนค่ะพี่น้องจ๋าคำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเป็นเพียงสถิติตัวเลขเป็นแค่สูตรการคำนวณ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ชมเพื่อความบันเทิงชมเพื่อความบันเทิงเนาะพี่น้องจ๋าเฮาฟังคำเตือนแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดกาสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะมาสรุปผลค่ะ แนวทางลาวพัฒนาเนาะงวดวันที่ 22สำหรับสูตรเม็ดเดียวเนาะพี่น้องเนาะก็จะให้เน้นที่สายวิ่งรูดค่ะ ให้เน้นที่สายวิ่งรูดเรามาดูผลค่ะ 554264 554264เนาะจะเป็นผลงวดวันที่ 22 2 ตัวบนจะเป็น 64 ค่ะ วิ่งรูด 6 มาเนาะวิ่งรูด 6 มา หลัก 6 ค่ะ สายเจาะแอดได้ที่ 67 60 69 แล้วก็ 61 ค่ะ 67 60 69 แล้วก็ 61 เนาะเพราะฉะนั้น 6446 มาแต่วิ่งแต่รูดสายเจาะแอดหลุดไปค่ะสองตัวล่างจะมี 55 กับ 42 55 กับ 42 แอดหลุดไปเนาะสรุปเนาะค่ะสำหรับแนวทางวันที่ 22 เดือน 11 เนาะค่ะแอดกะเข้าแต่สายวิ่งรูดเนาะมาแต่สายวิ่งสายรูดค่ะสำหรับสายเจาะแอดหลุดไปเนาะค่ะได้เฮกันไปสายวิ่งสายรูดสายเจาะแอดก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC นำเนาะค่ะก็เดี๋ยวเฮามาตามต่อค่ะพี่น้องจ๋ากับแนวทางลาวพัฒนาค่ะกับสูตรเม็ดเดียวเนาะ2ตัวบนล่างก็ย้ำเนาะค่ะว่าเป็นแค่แนวทางค่ะ เป็นแค่สูตรการคำนวณ เพราะฉะนั้นมีเข่ามีหลุดปะปนกันไปเนาะจ้ะงวดวันที่ 24 ค่ะ สายวิ่งรูดแอดคำนวณได้ตัวเดิมพี่น้องจ๋าตัวเดิมที่เพิ่นบ่มาเนาะก็คือเด่น8รองเก้าแอดฟันที่ 8 ค่ะได้งูของตัวเดิมของงวดวันที่ 22 เนาะซึ่งงวดที่ผ่านมาหลุดบ่แน่งวดที่ผ่านมาหลุดงวดนี้อาจจะได้เฮก็ได้เนาะค่ะเด่น 8 รอง 9 แอดฟันที่ 8 ค่ะ เด่น 8 รอง 9 แอดฟันที่ 8เพราะฉะนั้นแอดจะรูด 8ให้เนาะเริ่มต้นที่ 80 81 ค่ะ 82 83 84 ค่ะ 85 86 87 88 แล้วก็ 89 เด่น 8 รอง 9 แอดฟันที่ 8 ค่ะ เด่น 8 รอง 9 แอดฟันที่ 8 อย่าลืมไปกลับทุกครั้งค่ะ แล้วก็อย่าลืมว่าแนวทางของแอดก็คือ 6 กับ 9 เนาะพี่น้องจ้าเนาะ 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าแอดให้ 9 ก็อย่าลืมกลับหัวเป็นเลข 6 ถ้าแอดให้ 6 ก็อย่าลืมกลับหัวเป็นเลข 9 เนาะจ้า เรามาดูตัวเจาะตัวเน้นค่ะ เรามาดูตัวเจาะตัวเน้น หลัก 8 หลัก 8 แอดให้เน้นที่ 86 87 88 แล้วก็ 89 86 87 88 แล้วก็ 89 เนาะ เป็นตัวเจาะตัวเน้นของหลัก 8 ค่ะ หลัก 9 งวดนี้เด่นทั้ง 8 เด่นทั้ง 6 แล้วก็ 9 นะพี่น้องจ๋าเนาะ เด่นทั้ง 6 แล้วก็ 9 เอามาเบิ่งหลัก 9 หลัก 9 แอดก็ให้เน้นที่ 96 97 98 98 มาแล้วเนาะ เป็น 99 ขออนุญาตเป็น 99 เด้อ เพราะว่า 9889 มาแล้วเนาะ อันนี้เป็น 99 แล้วก็สุดท้ายค่ะ ก็จะเป็น 9009 อันนี้จะเป็น 99 เด้อจ้ะ หลัก 6 หลัก 6 พี่น้องจ๋าเขียนจะมองได้ละบะเนี่ย หลัก 6 ก็จะเป็น 66 67 แล้วก็จะเป็น 69 กับ 60 พี่น้องจ๋าขออนุญาตเขียนออกนอกสนามเนาะ ลืมเว้นไว้สำหรับ 6 กับ 9 เนาะพี่น้องจ๋าแอดก็ได้ 66 67 69 60 จะเป็นตัวเจาะตัวเน้นของหลัก 6 เนาะ ก็อ้าว 9669 มาอีกแล้วพี่น้องจ๋าขออนุญาตตัดออกตัวหนึ่งเด้ออ้าวตัดออกเนาะพี่น้องจ๋าชนกัน 69 96 ชนกันเนาะถ้ามักก็จดไว้แคปไว้ค่ะพี่น้องจ๋าเพื่อป้องกันการลืมบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านเนาะค่ะแนวทางหวยแนวทางตัวเลขเป็นแค่สูตรการคำนวณ เพราะฉะนั้นมีเขามีหลุดเนาะค่ะ มีเขามีหลุดปะปนกันไปสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะที่เขามาแล้วค่ะก่อนออกไปจังใดก็ขอกำลังแรงใจให้แอดนำฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดนำเนาะค่ะ FC ใหม่ค่ะ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งนำเนาะเพื่อว่าจะบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของแอดยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยหรือว่าแอดคนมักเลาะเนาะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอตัวลาแล้วจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ